สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูทรายเช่นเคยนะคะ ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนต่อกับคลิปเดิมนะคะ เกี่ยวกับการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละค่ะครูทรายได้นำคลิปจากโปรเจกต์ 14 มาให้นักเรียนดูนะคะ มีตัวอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับการคูณเยอะแยะเลย ไปชมกันได้เลยค่ะ
นักเรียนลองมาดูตัวอย่างโจทย์การคูณจำนวนคละกับจำนวนนับกันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียนหาผลคูณของ 8 คูณ5เศษ1ส่วน4ค่ะ 8 คูณ5เศษ1ส่วน4จำนวนนับ 8 เขียนในรูปเศษส่วนได้ไหมคะ ได้ค่ะ แล้วเขียนได้อย่างไรคะนักเรียน ได้เป็นเศษ8ส่วน1ค่ะ แล้วเราเขียน5เศษ1ส่วน4ในรูปเศษเกินได้ไหมคะ ได้นะคะ ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้เศษ21ส่วน4ค่ะ เศษ8ส่วน1คูณเศษ21ส่วน4เราจะทำอย่างไรต่อคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ทำได้โดยนำตัวเศษคูณตัวเศษ และนำตัวส่วนคูณตัวส่วนค่ะ จะได้ตัวเศษเป็นเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ จะได้ตัวเศษเป็น8คูณ21ค่ะ แล้วตัวส่วนล่ะคะ ถูกต้องค่ะนักเรียนจะได้ตัวส่วนเป็น1คูณ4ค่ะ ขั้นต่อไปค่ะนักเรียน นักเรียนจะหาผลคูณก่อนก็ได้ หรือจะนำจำนวนนับเดียวกันไปหารตัวเศษและตัวส่วนก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งครูเนี่ยจะหาจำนวนนับเดียวกันไปหารตัวเศษและตัวส่วนก่อน ครูจะใช้จำนวนนับอะไรดีนะ ขอบคุณค่ะนักเรียนที่ช่วยกันตอบนะคะ เราจะใช้จำนวนนับ 4 ไปหารตัวเศษและตัวส่วน จะได้ตัวเศษเป็น2คูณ21ค่ะ และจะได้ตัวส่วนเป็น1คูณ1ค่ะ ดังนั้น2คูณ21จะได้ตัวเศษเป็น42นะคะ แล้วตัวส่วนล่ะคะ วิ่งง่ายมากเลย ตัวส่วนก็เป็น1นะคะ เศษ42ส่วน1เขียนเป็นจำนวนนับได้42ค่ะ เรามาดูตัวอย่างอีก1ข้อกันนะคะ นักเรียนลองทำด้วยตัวเองก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาดูวิธีคิดของครูก็ได้นะคะ ข้อที่2ค่ะ ให้นักเรียนหาผลคูณของ2เศษ1ส่วน9คูณ12ค่ะ2เศษ1ส่วน9คูณ12นักเรียนสามารถเขียน2เศษ1ส่วน9ในรูปเศษส่วนได้ไหมคะ ได้นะคะ โดยเราจะเขียนให้เป็นเศษเกินค่ะ แล้วได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะนักเรียน ได้เศษ19ส่วน9ค่ะ แล้วเขียนจำนวนนับ 12 ในรูปเศษส่วนได้ไหมคะ ก็ได้เช่นเดียวกันอีกแล้วค่ะ เขียนได้อย่างไรคะ ได้เป็นเศษ 12 ส่วน 1 ค่ะ เราจะทำอย่างไรกันต่อดีคะ เก่งมากค่ะนักเรียน เราจะนำตัวเศษคูณตัวเศษและนำตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ จะได้ตัวเศษเป็น 19 คูณ 12 และจะได้ตัวส่วนเป็น 9 คูณ 1 ค่ะ ขั้นต่อไปค่ะ เราจะหาผลคูณก่อนก็ได้ หรือจะนำจำนวนนับเดียวกันไปหารตัวเศษและตัวส่วนก่อนก็ได้นะคะ ไหนมีใครหาจำนวนนับเดียวกันไปหารตัวเศษและตัวส่วนก่อนบ้างไหมคะ เราจะใช้จำนวนนับอะไรดีนะ เก่งมากค่ะ เราจะใช้จำนวนนับ 3 ไปหารตัวเศษและตัวส่วน จะได้ตัวเศษเป็น 19 คูณ 4 ค่ะ และจะได้ตัวส่วนเป็นอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็น 3 คูณ 1 ค่ะ ดังนั้น 19 คูณ 4 จะได้ตัวเศษเป็น 76 ค่ะ แล้วตัวส่วนล่ะคะ ตัวส่วนยิ่งง่ายเลยค่ะ ตัวส่วนเป็น 3 ค่ะ คำตอบที่ได้อยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยังคะ ยังไม่อยู่ในรูปอย่างง่ายใช่ไหมคะ แล้วต้องทำอย่างไรต่อคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ นักเรียนใช้ความรู้เดิมช่วยครูทำให้เป็นจำนวนคละได้ไหมคะ ไหนลองตอบสิคะ ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ ได้คำตอบเป็น 25 เศษ1ส่วน3ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากได้ดูคลิปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้ใช่ไหมเอ่ย อย่าลืมส่งงานครูทรายนะคะ ครูทรายรอตรวจผลงานของเด็กๆอยู่นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ